โอ้ยโอ้ยใส่หมวกเว้ยเที่ยวนี้ใส่หมวกเว้ย นั่งรถกินลมชมวิวจ้าพี่น้องวันนี้วันว่าง สุขสันต์วัน สุขสันต์กลาง ฤดูกาล ฤดูร้อนของโซนยุโรป วันนี้มีแดดวันนี้ไม่มีฝน แต่ว่าบ้านเฮาเสียงว่าฝนตกอย่างหนักเลยว่าติแถวบ้านยายบนฝนตก วันนี้อยู่ดีฝนบ่ตกพี่น้องวันนี้ฝนบ่ตกพ่อใหญ่เลย อารมณ์ดีพาขับรถ ขับรถคันนั้นขับรถคันนี้ขับรถกินลมชมวิวพี่น้อง ชมสองฝั่งข้างทาง เบิ่งบ้านเรือนเบิ่ง วิวข้างบ้านข้างทางโอ้งามพี่น้อง อากาศช่วงฤดูร้อนประเทศ ประเทศนอก คันยามหนาวโซนยุโรปมันก็สิมีตั้งแต่หิมะแม่นบ่ล่ะเออสิมีแต่หิมะ แต่หน้าร้อนก็สิ คันเห็นแดดนี่โอ้เขาเจ้าแบบดีใจ happy หลายพี่น้อง บ้านข้าง ข้างบ้านพ่อใหญ่น่ะก็ พอเห็นแดดพากันเฮ็ด อาหารออกมานั่งโต๊ะ อืม ตั้งโต๊ะกินอยู่อั่นกลางเดินอยู่ใต้ฮ่มอยู่ใต้ใต้ต้นชมพู่โอ้ยใต้ต้นชมพู่ใต้ต้นนั่นแอปเปิ้ลเออพี่น้อง เขาเจ้าสะออนแดด แบบ จั่งใดล่ะมันอยู่มันอยู่แต่กับความหนาวความเย็นในบ้านหลายเนาะ พอแดดออกมันก็ happy ติล่ะเพิ่น พากันออกมาอั่น ออกมาฝิงแดด มาเฮ็ดอาหารกินอยู่กลางแดดกลางเดิน พ่อใหญ่ก็พายายบนเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็บ่ทันแล้วดอกเฮ็ดไปมื้อละเล็กละน้อยเฮ็ดไปแหน่ก็ เฮ็ดไปแหน่ก็พาเซาอืม ก็พาเซาก็พาไปหาซื้อนั่นอันนี้กินแหน่ ขับรถเล่นแหน่ไปจั่งซี้น่ะเลาก็ได้ ประมาณนั้นเลยพ่อใหญ่ก็ได้ วันนี้เพิ่นเอาเพิ่นเอาประทุนเพิ่นเอาหลังคาลง เปิดประทุน พาขับรถไปหันไปนี่ไปเบิ่งอันนั้นอันนี้ What company darling?
I sell metal. Yeah. I buy metal.
โรงงานเหล็ก โรงงานรับซื้อเหล็ก มาซื้อนี่มาขายนี่เหล็กเก่าเหล็กหยังก็ขายได้ เป็นโรงงาน เป็นบริษัท นั่งรถเนี่ยก็หิวนอนแต่ละยายบลก็ได้ ขับรถยึกยักยึกยักสองมื้อละเด้เจ้าข่อยวินสองมื้อละเด้ ขับรถซิ่งหลาย ให้ผัวพาอั่นยายบลขี่รถอั่น สี่ล้อ <laughs> ลมพัดหัวล้านปลิวแวะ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  พี่น้อง ข้างทางทางนี้ ลมแฮง ภาษีเบิ่งอันนั้น ยังก็อัน ทุ่งอันนั้นไหมทุ่งหญ้าอันนั้นเขาไหมงามงามทุ่งหญ้า พาไปหันไปนี่เอาพาไป เลี้ยวไปกับสิพาไปไปใส่อะ เลี้ยวไป ดอกไม้น้ำขางทางงามงามเลยพี่น้อง มานั่งกินลมชมวิวไป มาเบิ่งรถอีกแล้ว รถรถรถปานนี้มีแต่คันงามๆเด้ มีแต่คันงามๆรถน่ะเพิ่นก็เที่ยวมาเบิ่ง เที่ยวมาเบิ่งแต่รถ พุ่นจอดเบิ่งแมคโครหน่อยเอาเด้ จอดเบิ่งแมคโครหน่อยอีกแล้ว โอ้ยบ่ง่วงนอนพี่น้อง นอนนอนไป นอนไปเจ้าสิขับเจ้าก็ขับไปข้อยก็สินอนไป I forget I forget uh, take microphone.
บริษัทรถบัสพี่น้อง วิวข้างทางก็งามเด้ ขวางทางตัวบ่ โทรศัพท์ โอ้ตีพาข่อยเลี้ยวไปเส้น เอออุ้ยทุ่ง ทุ่งมอด เอ้า <laughs> พ่อใหญ่หัวเราะ ของน้ำลืมติดกระดุม นั่นนั่นนั่นแทบการ์เด้นฟลาเวอร์นะดาลิง ขี่รถจะได้ว่าหาวนอนอยู่บ้าบ้าบจ้ะเว้ย ปีนี้บ่ได้ ปีนี้บ่ได้มา มานั่งรถเก็บขยะพ่อใหญ่บ่ได้มาขับรถเก็บขยะบ่ได้เห็น บ่ได้เห็นแบบทั่วๆไป ทางรถไฟ ทางรถไฟพี่น้อง เพิ่นพากันเอาหมา เอาหมาเอาอัน นั่นออกมาอั่นกินลมชมวิวหั่นมา ย่างอาบแดด ไปมาไหนเนา พ่อใหญ่พาไปอ้อมทีบอ้อมแดนพี่น้อง พ่อใหญ่พายายบลไปอ้อมทีบอ้อมแดน เดี๋ยวนี้มิแต่ห้างมิแต่ห้างขายรถ ห้างขายรถพี่น้อง หาวแล้วหาวอีก เฮ้ย want sleep.
Mm?
<laughs> Want sleep.
You want to sleep?
Yeah. You you remember yesterday
Mm.
I come <laughs> I come meet you go go but uh go <laughs> I sleep. ไปนอนหลับอยู่โซฟาจนว่าสี่ทุ่มเมื่อคืน พี่น้อง พ่อใหญ่พานมาหาซื้อของเมื่อวาน พ่อใหญ่พามาหาซื้อของกลับไป ไปนอนหลับอยู่โซฟาจนว่าสี่ทุ่ม อันนี้ก็บ่ปลุกเขาเด้ ปล่อยให้เขานอนอยู่ซั่นล่ะบ่ปลุกเขาพี่น้อง จนว่าอั่น ยายบลหูเมื่อเองแม่ได้ลุกไปอาบน้ำ ไปปั่นกินข้าวกับปลาทอดแล้วก็ อาบน้ำแล้วก็จะขึ้นไปนอน เที่ยงคืนเมื่อคืนนี้ โอ้เจ้าก็จะเป็นบ่ปลุกเนาะ แล้วบ้านก็เจ้าเบิ่งพี่น้องนี่บุตรไทยด้านหลังให้เบิ่งงามงาม